อันนี้ก็เทศกาลกินปลา ของตำบลเหล่าใหญ่นะครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เริ่มขึ้นแล้วครับครั้งที่หนึ่ง ของชาวอำเภอเหล่าใหญ่ ฝากนะครับ YouTube บ่าวไทญ้อเขยกาฬสินธุ์นะครับ
ใช่ค่ะ
YouTube YouTube
บ้านเหล่าใหญ่ค่ะ
นี่ครับคือน้องๆน้องๆกำลัง รอขบวนแห่สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆน่ารักมากเลยครับ กำลังรอขบวนแห่ครับงานใหญ่มาก ออก YouTube ไปได้นี่ออก YouTube ไปได้นี่
มาออก YouTube ไปเลย
นี่ครับน้องๆน้องๆน่ารักมากครับ กำลังรอขบวนแห่ครับ มีคนสวยๆงามๆครับ นี่แหละครับเทศกาลกินปลา สวัสดีครับ นี่ครับครั้งแรก ครั้งที่หนึ่งของตำบลเหล่าใหญ่ งานนี้ยิ่งใหญ่มากครับ งานนี้ใหญ่มากครับ YouTube YouTube
โอ้โหสวยหนึ่งสอง
อันนี้กำลังรอขบวนฟ้อนนะครับ
บ้านหมู่หนึ่งค่ะ
บ้านหมู่หนึ่งนะครับ
โอเคค่ะป้า
ฝากด้วยนะครับ YouTube บ่าวไทญ้อเขยกาฬสินธุ์
มาเด้อมาเด้อมาดูมาดูไป
กำลังเริ่มแล้วครับพิธีเปิด ไปเราไปชมพิธีเปิดด้วยกันครับ
เดี๋ยวใครมีกระเป๋าเสื้อมั่งอยากฝากโทรศัพท์
เทศกาลกินปลาครั้งที่หนึ่งของตำบลเหล่าใหญ่ อันนี้กำลังรอขบวนเปิดครับ เราไปชมด้วยกันนะครับ เอา คนเยอะมากเลยครับ เทศกาลกินปลาของตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่หนึ่ง คนเยอะมากครับ งานนี้ใหญ่มาก อันนี้กำลังรอขบวนเปิดครับ สวัสดีครับ
ช่องไหนเนาะค่ะ
YouTube บ่าวไทญ้อเขยกาฬสินธุ์
โอ้บ่าวไทญ้อเคยฟังอยู่เบิ่ง
ครับขอบคุณครับ คุณยายน่ารักมากครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เออ
อยู่ข้างละสามแถว
นี่นะครับ กำลังรอขบวนแห่มี
ข้างละสามแถวแถวละ แถวละสี่คน
ดูมุมสูงนะครับมุมสูง
ข้างละสามแถวแถวละสี่คน
งานนี้ครั้งแรกครับครั้งแรกครั้งที่หนึ่งเนาะน้อยแม่
จ้าครั้งแรก
เทศกาลกินปลาครั้งที่หนึ่งของตำบล
ใหญ่ใหญ่
เหล่าใหญ่อ๋อ นี่ครับไปดูด้วยกันนะครับ
ไปข้างนู้นสามแถว
ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ
ไปข้างนู้นสามแถว
อันนี้นางรำรอขบวนแห่ครับ งานเริ่มบ่ายโมงครึ่งครับแห่ เราไปดูปลากันครับมาจากศรีสงครามนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
พอได้อยู่ข้างหน้าพอได้อยู่ข้างหน้าที่บัง
ดูคนงามๆครับ สวยงามครับสวยงามครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้น้องน่ารักมากครับ บ๊ายบาย
เอาละ
ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ
แถวละสามก็ได้
นี่เทศกาลกินปลาของตำบลเหล่าใหญ่ครั้งที่หนึ่ง
ผู้ชาย
อันนี้กำลังฟ้อนเปิดสนามครับ กำลังรอประธานเข้ามาอยู่ครับฟ้อนเปิดสนาม สาวผู้ไทยเยอะมากครับกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทยงามครับ
ขออนุญาตจัดขบวนกันเด้อ จัดแถวเลย อันยังอยู่ก็คือ
บอกอีกครั้งนะครับ อันนี้งานเทศกาลกินปลาตำบลเหล่าใหญ่ อำเภอกุฉินารายณ์ จัดครั้งที่หนึ่งครับ จังหวัดกาฬสินธุ์
เอาแถว
นี่ครับนางรำเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้นสูงๆให้ดูนะครับ
เออนี่ก็พ่อกับ แถวละสาม
กำลังรอฟ้อนขบวนครับรอรับชมนะครับ
อ่าผู้ก้อนลูกผู้
เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับ
ที่เราลอกโคกเขียนป้ายนั่น มาดู อ่าเราได้เวลาเราได้
เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ บ่าวไทญ้อเด้อ กาฬสินธุ์ถิ่นภูไทยงามนี่แหละครับ เราไปดูเราไปดู วิถีพื้นบ้านกันนะครับ นี่ครับคุณยาย สวัสดีครับ เขียนป้ายอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ทำอะไรครับคุณยาย เขียนป้ายเนาะ โอ้นี่นี่จะเป็นได้ได้ออกมาเลยเนาะไหนคุณยาย โอ้ จะเป็นเชือกออกมาเลยครับ อันนี้หมากฝ้ายเนาะ หมากดอกฝ้ายแล้วก็มามาปั่นเอาในออก โอ้
หนึ่งสอง
แล้วตัวนั้นทำอะไรนั่น
เอ็ดรอ
โอ้ โอ้ยลอก โอ้ต้องไปดูนู่นบ่
นี่ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนู่นก่อน
อาจารย์มาได้ตอน
โอ้เป็นตามขั้นตอนนะครับจาก
หิ้วออกแล้วก็มาต
ผู้สูงี
โอ้หิ้วออกแล้วภาษาภาษาลาวบอกว่าหิ้วออกแล้ว
หิ้ว หิ้วออกแล้ว
เอออิ่วอิ่วออกแล้ว
ก็มาตี มาดีดไฟ
มาดีดไฟ
จ้า อันนี้ก็เอ็นล้อ
โอ้อันนี้เฮ็ดลอก
เอ็ดแค้วมันอันนี้
ครับ
ล้อเอ็ดแค้วน่ะ
ครับ อันนี้ก็มามาปั้นเอาในออกก่อนอ๋อครับผม นี่ครับวิธีพื้นบ้านครับ
ผู้ดูแลผู้สูงอายุนะ มาเสริมสัก สามคนเนี่ย
นี่ครับกำลังรอขบวนเปิดนะครับ
แสดงลงปวงอ่ะ
งานนี้งานใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราเราไปดู ดูต่อนะครับ มือพินมือพินมือพินมือหนึ่ง มือพินมือหนึ่งอีสาน สวัสดีครับ เอออันนี้มือกลองครับมือหนึ่งมือหนึ่งนะครับงานนี้ นี่
ฮัลโหล
งานเทศกาลกินปลาครับจัดขึ้นครั้งแรก
อ้าวตอนนี้ อยู่ระหว่าง ให้ท่านได้รู้ว่าท่านยืนตรงนี้แหละ
อันนี้มือแคนครับมือหนึ่งของอำเภอนะครับเนี่ย
ก็
มือหนึ่งของอำเภอ
สลาย
เนี่ยโอ้วิถีพื้นบ้านของ
เพราะว่ามันแดด
ชาวตำบลเหล่าใหญ่ครับ
เพราะฉะนั้น คันแดดจะยืนนี่ก็ได้ บ่ห้าม
เอาครับขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับต้องต้องยุติการไลฟ์สดก่อนนะครับ
พอท่านประธานมาถึง
พอดีท่านประธานมาถึงแล้วครับ
ก็จะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญท่านเข้ามานะครับ